สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้ครับก็ได้มีการอัปเดตอีเวนต์จี้เครื่องรางมาใหม่ครับซึ่งเป็นจี้ที่มีชื่อว่าครับหมวกไทเทเนียมครับโอ้โหลวดลายครับสวยงามมากครับ เดี๋ยวเราลองไปดู skill ความสามารถของจี้ใหม่กันก่อนเนาะ โอ้โหแม่ง พอเข้ามาก็เด้งมาขายเลยครับโอ้โหยังไม่ซื้อครับโอ้โหขายก็แพงด้วย200เท่าไหร่วะเมื่อกี้เดี๋ยวไปดูใหม่ก่อนนะครับ ขาย299ครับ ตีเป็น300เลยครับ ขายชิ้นละ300โอ้โหโคตรแพงเลยเดี๋ยว เราไปดูความสามารถของจี้นี้กันก่อนครับ จี้นี้นะครับ ความสามารถก็คือนะครับ โอ้โหมี2เวอร์ชันเดี๋ยวเราลองไปดูเวอร์ชันหมวกไทเทเนียม ที่เป็นรูปสีแดงกันก่อนครับ ก็คือเพิ่มการคุมเต่าแม่นยำ 53% ครับเพิ่มอีก 7% หลัง turn ที่2ครับแล้วก็โอกาส 80% ป้องกัน skill บังคับย้ายของฝ่ายตรงข้ามหรือ การจับครับ2ครั้งครับพูดง่ายๆก็คือ มันก็เป็น skill เหมือนกับหมวกกำแพงเหล็กทั่วไปเลยนะครับแต่ว่ามันจะ ดีกว่าหมวกกำแพงเหล็กอีกอย่างหนึ่งก็คือมันจะป้องกัน การดักจับด้วยครับอย่างเช่นหมีเนวาน่าที่ดักเราครับ พวกที่มี skill ในการดักครับ อะไร สวนองุ่นของไลออนครับเราสามารถเดินผ่านได้นะครับ ถ้า 80% ออกครับสำหรับจี้นี้เนาะ และที่สำคัญเลยครับก็คือเราสามารถเดินผ่านป้ายจุด stop ของชิเอลได้นะครับสำหรับจี้หมวกไทเทเนียมครับและก็ มี skill ในการป้องกัน skill บังคับย้ายอื่นๆด้วยนะครับก็คือทั่วไปเลยครับก็คือการดูดการเรียกการเชิญ การบังคับย้ายทั่วไปเลยนะครับบวกกับการดักจับพูดง่ายๆเลยโอ้โห เดี๋ยวนะเมื่อกี้มัน คุมเต่า53บวก7หลัง turn ที่2แล้วก็ 80% ป้องกันบังคับย้ายใช่ไหมแล้วก็ดักจับเรามาดู ในส่วนของหมวกไทเทเนียมสีทองก่อนครับ ก็คือเพิ่มการคุมเต่า 53% เพิ่ม 7% หลัง turn ที่2แล้วก็โอกาส 80% ป้องกัน skill บังคับย้าย แล้วก็การดักจับ2ครั้งอ๋อเปอร์เซ็นต์เท่ากันเลยนะครับอันนี้ เปอร์เซ็นต์เท่ากันนี่หว่าครับ เพราะฉะนั้นจี้นี้นี่ถ้าใครอยากได้สีนี้ก็ควรไปเติมครับถ้าผมจำไม่ผิดนะน่าจะประมาณ29 บาทนะครับ เดี๋ยวไปดูก่อนครับก่อนอื่นเราไปดูวิธีการตามหาจี้นี้กันก่อนครับมันตามหายังไงครับก็คือ ในการตามหาจี้นี้ครับเราต้องเก็บสะสมหา หินหมวกไทเทเนียมครับ A จำนวน3ชิ้นนะครับเพื่อไปแลก A บวกแบตเตอรี่หมวกไทเทเนียมครับ3ชิ้นเราจะได้อันนี้มาชิ้นหนึ่งถ้าเราเก็บ6ชิ้นนะครับ เราก็จะได้อันนี้มา2ชิ้นเพื่อไปแลกอันนี้มา1ชิ้นนะครับ โอ้โหสรุปแล้วครับ เราต้องเก็บหินหมวกไทเทเนียมจำนวน30ชิ้นครับโอ้โหโคตรเยอะเลยครับทั้ง30ชิ้นเลย ใช่ไหมหรือผมคำนวณผิดอันนี้3ชิ้นแรกอันนี้ได้1ชิ้นถ้าเราจะเก็บอันนี้2ชิ้นเพื่อไปแลกอันนี้1ชิ้นใช่ไหมเราต้องเก็บอันนี้ถึง6ชิ้นเราถึงจะได้หมวกอันนี้มา1ชิ้น6 5 30โอ้โห30ชิ้นจริงๆครับเราถึงจะปิดหมวกไทเทเนียมครับ เปอร์เซ็นต์มันเท่ากันนะเปอร์เซ็นต์เท่ากันเลยกับหมวกอันนี้เป๊ะเลย ถ้าใครไม่พอใจในสีนี้ครับใน skin นี้ก็ไปเติมอันนี้ได้ครับจากราคาแพ็คสุดคุ้มครับที่ร้านค้าเนาะ แพ็คกัดจำกัดครับไปซื้อได้เลยนะครับ ถ้าเราต้องปิดจี้นี้ก่อนครับปิดจี้หมวกไทเทเนียมสีแดงก่อนครับถ้าเราอยากได้ skin สีใหม่ครับ เราก็ไปเติมอันนี้เอา29บาทครับในร้านค้าเพื่อแลกเอาสีทองครับเมื่อแลกแล้วอันนี้มันจะหายไปนะครับอย่าลืม โอเคใช่ไหมหรือว่าเขาปรับราคาลงหรือปรับขึ้นหรือเปล่านะเดี๋ยวไปดูก่อน โอเคครับ29บาทครับ ถ้าใครอยากได้สี หมวกที่เป็นสีทองครับก็ไปเติมได้ครับ29เนาะ มา เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับเดี๋ยวผมจะไปสุ่มเลยก็แล้วกันเนาะก่อนอื่นนะครับก่อนอื่น สำหรับผู้เล่นใหม่ครับที่ปิดหมวก กำแพงเหล็กจากอีเวนต์เลหลังอีเวนต์ที่แล้วนะครับ ตอนนี้เพชรน้อยก็ ยังไม่ต้องหาก็ได้นะครับสำหรับหมวกไทเทเนียมครับสำหรับผู้เล่นใหม่เนาะสำหรับผู้เล่นใหม่ที่มีหมวกกำแพงเหล็กหรือว่าปิดจากอีเวนต์เลหลังอีเวนต์ที่แล้วครับปิดหมวกกำแพงเหล็ก ก็อีเวนต์นี้ถามว่าควรหาไหมก็ถ้าเพชรน้อยก็ควรข้ามไปก็ได้นะครับ เนาะตามนี้เลยเพราะว่า มันก็ไม่ต่างจากหมวกป้องกันหรือว่าหมวกกำแพงเหล็กหรอกสำหรับจี้นี้หมวกไทเทเนียมนี่ครับ นอกจากว่าถ้าเราไปเจอชี่เอลพวกสายดักอะไรต่างๆครับมันถึงจะ มี skill ที่ดีกว่าหมวกกำแพงเหล็กครับก็คือในการป้องกันการดักจับครับพูดง่ายๆก็คือประมาณนี้เลยเนาะโอเค เดี๋ยวเราจะไปสุ่มเลยก็แล้วกันนะครับ หมวกไทเทเนียมครับโอเคไปเลย เดี๋ยวนะเมื่อกี้ผมมีเพชรเท่าไหร่ครับผมมีอยู่ประมาณ 19,685 เพชรนะครับตอนแรก โอเคตอนนี้เราสุ่มไปแล้ว50เพชร50เพชรที่2ครับต้องมาละโอ้โหไม่ออกเลย ออกไหมจังหวะนี้ออกมาแล้วครับหินอันนี้เราได้มา2ชิ้นแล้วเนาะเราได้มา2ชิ้นแล้วตอนนี้ถ้าเก็บครบ30นี่ปิดแน่นอนครับอีเวนต์ โอ้โห ทำไมมันยากขนาดนี้วะ ไม่ออกเลยครับ3ชิ้นเอง3ชิ้นแล้วนะครับ ใครปิดมากปิดน้อยไปเท่าไหร่ก็สามารถมาคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ออกไหมโอ้โหไม่มาเลยครับ โอ้โหไม่มาเลย เห็นมันเงียบขนาดนี้ มาแล้วครับชิ้นที่4ครับ ชิ้นที่5มาแล้ว ชิ้นที่6ครับมาแล้วมารัวๆเลย มาบ่อยๆแบบนี้ก็ดีมากครับ มาไหมจังหวะนี้ ช้างครับนึกว่าได้เสียง A บวกไม่ใช่ครับ โอ้โหหลังๆมาเงียบเลยครับ โอ้โหช้าง มาทุกเวอร์ชันเลย ไม่มาเลยนะครับ ตอนนี้จะหมดไปประมาณ1,000แล้วจะ1,000แล้วโอ้โหเต็มเร็วมาก เต็มเร็วมากครับ โอ้โหเต็มเลยครับ1,000มา1,000เราจะได้กี่ชิ้นครับตอนนี้เราได้แค่6แล้ว6ชิ้นเนาะ ขอย้ำอีกทีครับสำหรับใครที่มีเพชรน้อยครับในอีเวนต์นี้ทั้งผู้เล่นใหม่และผู้เล่นเก่าก็ตามครับมีเพชรน้อย แบบว่าเรามีหมวกป้องกันหรือว่าหมวกกำแพงเหล็กอยู่แล้วครับถ้าเพชรน้อยก็ควรข้ามไปก่อนครับสำหรับอีเวนต์นี้นะครับ เพราะว่า skill ในการป้องกันของมันนี่มันป้องกันการบังคับย้ายเหมือนกันเลยครับกับหมวกกำแพงเหล็กแต่หมวกไทเทเนียมมันจะดีกว่า นิดนึงก็คือมันจะมีในการป้องกันการดักนะครับของชิเอลนะครับ หรือว่าการดักจากมีเนอร์อะไรต่างๆทั่วไปเลยที่เป็นการดักของเรานะครับ โอเคโอ้โห เดี๋ยวเราไปดูก่อนครับว่าเราได้มาเท่าไหร่แล้วครับเราได้ GS มา1ชิ้นเองครับได้6ชิ้น เดี๋ยวอันนี้ผมขอเตือนครับ สำหรับจี้ในกล่องนี้ครับ ถ้าเราแลกแล้วเนี่ยมันจะหายไปนะไอ้จี้หินนี่หินหมวกไทเทเนียมนี่เพราะฉะนั้น เราอย่าเพิ่งไปแลกครับนอกจากว่าเราสุ่มได้หมวกไทเทเนียมมาแล้วเราถึงจะถ้ามันเหลือนี่เราถึงจะ นำมาแลกได้ครับโอเคเนาะตามนี้เลยแลกแล้วมันจะหายไปอย่าลืมนะครับอย่าไปแลก มาเราจะไปสุ่มกันต่อเลย โอ้โหไม่มาเลยนะครับ ออกชิ้นเองหลังๆมาไม่ออกเลย หรือว่ามันรู้ตัววะว่าผมจะเอา <laughs> โอ้โหออกมาก่อนครับ หรือว่าผมต้องเปลี่ยนตัววะ ในตัวนี้ไม่เหมาะเลย ขอเอามาโยก็แล้วกันเนาะมาโยเกมชอบอวยครับ โอเคไม่รู้ว่ามันจะเกี่ยวกันไหม ขึ้นอยู่กับความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โอเคไปเลย ปาบโอ้โหไม่ออกครับยิ่งไม่ออกเลย เฮ้ยทำไมมันล็อกผมมาแล้วครับเห็นไหมมาโยครับช่วยได้มาโยช่วยได้ครับจังหวะนี้ เท่ากับว่า เรา มีอันนี้1ชิ้นใช่ไหมเป็น7ชิ้น7ชิ้น 7 8 9 9 ชิ้น เท่ากับว่าเรามีหินอยู่9ชิ้นครับ ใช่หรือเปล่าเดี๋ยวไปดูก่อน ผมก็คำนวณผิดนะครับ อันนี้มันแทนหินเท่าไหร่วะ พูดไปเมื่อกี้ก็ลืมไปเหมือนกัน มันแทนหิน3อันครับโอ้โห6 7 8 9 10เท่ากับว่าตอนนี้เรามีหินอยู่10ชิ้นครับเท่ากับว่าตอนนี้เรามีหิน10ชิ้น เราต้องสุ่มหาหินอีกประมาณ20ชิ้นครับถึงจะปิดอีเวนต์นี้ โอเคครับมาโยช่วยได้ครับโอ้โหแล้วหลังมาไม่ออกเลย เอบวกโอ้โหไม่มาเลย เฮ้ยมาโอ้โห เสียงขึ้นแต่ไม่ใช่ครับ เต็มอีกแล้วเต็มแล้วเต็มอีก มาไหมโอ้โหยังไม่มาครับ มาแล้วครับเป็น11ชิ้นแล้วครับหินตอนนี้ ปาบโอ้โหเงียบเลย ตอนนี้เกือบจะ 2,000 แล้ว 2,000 แล้ว ยังเงียบเลย12 ชิ้นแล้ว โอ้โหเต็มแล้วครับตอนนี้ มาเดี๋ยวเราจะไปสุ่มในกล่องคะแนน lucky กันครับ ส่วนมากนี่มันจะชอบอวยนะอยู่ในกล่อง lucky ครับ ไม่รู้ว่าอีเวนต์นี้มันจะอวยไหมล่ะก็มาดูกัน มาแล้วครับ เป็น13ชิ้นแล้ว อ้าวเต็มอีกแล้วเต็มแล้วเต็มอีก ถ้าใครสุ่มได้ A บวกเลยครับก็จะลดวัตถุดิบจำนวนหินลงนะครับA บวก1ชิ้นเท่ากับว่าเราสุ่มได้หิน3ชิ้นเลยนะถ้าใครสุ่มได้ A บวกนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปสุ่มกันต่อเลยก็แล้วกันนะครับพันที่2เลยเนาะตอนนี้B ล้วนเลยเมื่อกี้ไม่ออกเลยอ้าว GS ว่ะโอ้โหหมูทอง <laughs> ไม่ใช่ครับ โอ้โหหลังมาไม่ออกเลย เฮ้ยมาโยไม่อวยแล้วอ่ะ เดี๋ยวขอไปขายจี้ก่อนครับ ขอไปขายจี้ก่อนเนาะมันเต็มแล้วเต็มแล้วเต็มอีก เต็มไวมากเลย ขายจี้ก่อนนะครับ ไป โอเคขายแค่นี้พอนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนตัวด้วยดีกว่าครับมาโยมันเลิกอวยแล้ว ขอเอาตัวซิดธรรมดาดีกว่าเนาะ ซิดธรรมดามันชอบอวยครับ อวยตัวที่แจกฟรีครับ อันนี้คือความเชื่อส่วนบุคคลครับ <laughs> โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยเนาะ โอเคมาลูกเต๋าใหม่มาด้วยครับลูกเต๋าใหม่ ลูกเต๋าอะไรวะเดี๋ยวให้ผมไปดูก่อนครับขออนุญาตไปซื้อลูกเต๋าก่อนเนาะในราคา3 ล้านครับลูกเต๋าเบสบอล โอเค ซื้อเลย เดี๋ยว ถ้าเราได้ลูกเต๋าแล้วอัพลูกเต๋าให้เต็มนี่ มันจะ ได้ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยมันจะได้จี้ด้วยนะจี้วัตถุดิบด้วย อย่าลืมไปซื้อลูกเต๋าด้วยนะ โอ้โหเสียงโคตรน่ารำคาญเลยครับ แต่ก็เท่ดีนะเท่ดีโอเค เราก็ไปรับแพ็ควัตถุดิบในกล่องกันนะครับโอเคเห็นไหมมันจะมีโอ้โหมีจี้อยู่ในกล่องด้วยนะครับ ไปโอ้โห เท่ากับว่าเราได้อันนี้มาเท่าไหร่แล้ววะ12หรือ13เนี่ย14นะผมก็ลืมเหมือนกันนะอันนี้เป็นตำราเวทสีทองครับไม่รู้ว่าเอามาทำไม มันมีภารกิจให้ทำนี่หว่า นี่อย่าลืมไปปลดล็อกนะ อย่าลืมไปปลดล็อกเอาเพชรเอาลูกบาศก์เอาแสงครับมีโอ้โหมี ลูกบาศก์แสงแห่งเกียรติยศเป็นลูกบาศก์ color ครับก็อย่าลืมไปซื้อด้วย ไม่ใช่ไปซื้อครับอย่าลืมไปแลกรับภารกิจแล้วก็มาทำภารกิจครับไม่ได้อันนี้ไม่ได้ซื้อนะ ลูกบาศก์ color นี่ ได้จากในการ login ได้จากรางวัลในการเล่นการอะไรต่างๆครับมากมายเลยครับ โอเคตอนนี้เท่ากับว่าเราได้11 12 13 14เท่ากับว่าเราได้มา14ชิ้นแล้วนะครับ มาเราจะไปสุ่มมันต่อนะครับ14ชิ้น มาไหมโอ้โหไม่มาเลยครับหลังๆสุ่มไปจะ500เพชรแล้วนี่ ไม่ออกเลย เฮ้ย ทำไมมันเงียบจัง เงียบแบบนี้ไม่ได้นะเงียบแบบนี้ เงียบไม่ได้นะโอ้โหไม่ออกครับมา ซิดไม่ไว้เหรอซิด ไปเปลี่ยนตัวใหม่ เอานักท่องเที่ยวก็ได้ครับ ลองเอานักท่องเที่ยวดู ไปเผื่อมันอวยนักท่องเที่ยวครับ อวยไหมโอ้โหไม่อวยครับ <laughs> โอ้โหดูดิครับ สุ่มไป500-600-700แล้วครับไม่ออกเลยครับหลังๆครับหลังจากที่ผมไปขายจี้มาครับไม่ออกเลย ดูดิจะเกือบพันแล้ว โอ้มาแล้วครับตอนนี้ได้มา15ชิ้นแล้วมาครึ่งทางแล้วเนาะ ครึ่งทางแล้ว มาไหมโอ้โหเต็มอีกแล้วตอนนี้ 3,000 แล้วเนาะ หมดไป 3,000 แล้ว ก็ ถือว่ามาครึ่งทางแล้วครับ 3,000 ถ้ามันได้แบบนี้ ไปตลอดนี่ก็จะเฉลี่ยประมาณ 6,000 ครับสำหรับจี้นี้ ถ้ามันออกง่ายกว่านี้อาจจะปิดน้อยนะครับถ้ามันออกยากกว่านี้อีกนะครับอาจจะปิดเยอะกว่า 6,000 ครับ โอ้ดูดิครับหลังๆมาไม่ออกเลย โอเคมาสุ่มต่อเลย เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับ เต็มอีกแล้วโอ้โหเพิ่งขายไปเมื่อกี้นะให้มันเต็มเร็วจังวะ เฮ้ยมันจะไม่ออกจริงวะ โอ้โหดูดิครับสุ่มไปประมาณ1,000 กว่าแล้วครับไม่ออกเลยด้านหลังมานี่ มันล็อกครับนี่แหละครับคือระบบในการล็อกของมันนะครับ โอ้โหอะไรจะขนาดนั้นวะเกม ถ้ามันล็อกแบบนี้นี่หมดเป็นหมื่นได้นะนี่จะบอกให้ มันก็ล็อกน่าเกลียดเกินนะครับถ้าเป็นแบบนี้นะ มาแล้ว2ชิ้นตอนนี้น่าจะได้17ชิ้นแล้วเนาะ18ชิ้นแล้ว โอ้โห ยังจะออกยากอีก19แล้วอ่ะขาดอีก11ชิ้น โอ้โหแสงขึ้นแต่ไม่ใช่ครับ มาไหมโอ้โหไม่มาเลย มาแล้วครับตอนนี้ขาดอยู่10ชิ้น โอ้โหอันนี้ก็เต็มอีกเดี๋ยวขออนุญาตไปขายก่อนครับเต็มเร็วมากครับ ขาด10ชิ้นก็ไม่น้อยนะ จี้เครื่องรางครับขายไปขายไป ขายไปขายไป หมดแล้ว A บวก อ่ะ10ชิ้นครับ เต็ม ตอนนี้หมดไปประมาณ 4,000 เพชรแล้วครับ 4,000 เพชร เฮ้ยมันต้องอวยละต้องอวยละจังหวะนี้โอ้โหไม่อวยเลยครับ ใครหมดมากหมดน้อยไปเท่าไหร่ครับก็สามารถมาคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ มาคอมเมนต์ได้เลย บางคนอาจจะปิดฟรีครับอาจจะมีของดองเยอะมากครับบางคนอาจจะ ปิดไปเป็นหมื่นก็มีครับบางคน ก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ปิดเยอะนะครับ ยังไงก็สู้ๆต่อไปครับสำหรับใครที่สุ่มไปแล้วเพชรหมดนะครับ ยังมีเวลาในการทำอีเวนต์ถึงวันศุกร์นะครับ ดูดิไม่ออกเลย เฮ้ยอย่าบอกนะว่าจะหมดเป็นหมื่นจี้เดียวเนี่ย มันก็น่าเกลียดเกินนะถ้าเป็นแบบนี้ ดูดิ ไม่ออกเลย มาแล้วครับตอนนี้ขาด9ชิ้นเอง จะหมดเยอะกว่านี้ไม่ได้นะต้องหมดน้อยๆหน่อย โอ้โหมาแล้วครับตอนนี้ขาดอยู่8ชิ้น ขาด8ชิ้นเอง โอ้โหดูดิ ยิ่งเหลือน้อยยิ่งล็อก ผมเคยโดนนะแบบว่าขาดอยู่ชิ้นเดียวมันล็อกปาไปประมาณ 3-4 พันก็มี ตอนนี้เราได้มา เหลืออยู่7ชิ้นครับ7ชิ้น ใช่หรือเปล่าหรือว่าผมนับผิดหรือเปล่า ถ้าสุ่มอีเวนต์นี้นี่เราต้องนับด้วยนะเพราะว่า เผื่อเราโชคดีสุ่มได้ S เลยครับ บางทีเราอาจจะโชคดีสุ่มได้ A บวกเราก็ ลดจำนวนในการหาวัตถุดิบของ GA ลงนะครับเราต้องคำนวณด้วยบางทีเราสุ่มเกินไปบางทีก็มี เนาะ ตอนนี้หมดไปเท่าไหร่วะ 5,000 แล้วเนาะ 5,000 เพชรขาดอยู่มัน7ชิ้นหรือเปล่านะ ผมน่าจะโดนล็อกว่ะ ออกโคตรยากเลย ขาดไปเท่าไหร่20 21 22 23มาขาดประมาณ7ชิ้นครับปิดอีเวนต์นี้ ไป เสียงขึ้นแต่ไม่ใช่ว่ะเสียงขึ้นมันเอามาล่อผมเฉยๆอะมาแล้วขาด6ชิ้น ขาด6ชิ้นต้องมาหละจังหวะนี้500เพชร ต้องปิดให้ได้ครับ500เพชรนี่ โอ้โหแม่งบีล้วนเลย ไม่มาแม้แต่แสง ถุงมือ โอ้โหขาด6ชิ้นเองครับดูดิ มันไม่ออกให้ผมเลยอะขาด5ชิ้น5ชิ้นครับ5ชิ้น ปิดน้อยหน่อยเฮ้ย ปิดน้อยหน่อย ไม่อยากปิดเยอะว่ะเพชรก็หายาก เฮ้ยโอ้โหแม่งตกใจหมด ไม่ใช่ว่ะ ตอนแรกๆมันก็ออกง่ายอยู่นะตอนแรกๆ โอ้โหดูดิ โอ้โหบีล้วนเลย5ชิ้นครับอย่าล็อกเลย5ชิ้น อ่ะตอนนี้ 6,000 แล้วเนาะ 6,000 เพชรขาดอยู่5ชิ้น เฮ้ย โอ้โหแม่งโชคดีมากครับเมื่อกี้เปิดได้ A บวกเลยครับ5ชิ้นใช่ไหม5 4 3 2เท่ากับว่าเราขาดอยู่2ชิ้น ตอนนี้เราขาดอยู่2ชิ้นครับ ปิดอีเวนต์นะครับ จังหวะจะอวยก็อวยครับ จังหวะที่จะออกง่ายก็ออกง่าย จังหวะที่จะไม่มาก็ไม่มาเลยเงียบไปเลย มาไหมโอ้โหไม่ใช่ครับอันนี้ สุ่มต่อ โอ้โหอย่าบอกนะว่ามันจะล็อกผมไว้ขาด2ชิ้นเอง เฮ้ยอย่าล็อกเลยครับอย่าล็อกเลยกรุณาอย่าล็อก เฮ้ยมาแล้วครับขาดชิ้นเดียวครับชิ้นสุดท้าย ชิ้นเดียวชิ้นสุดท้ายไปเปิดในคะแนนลัคกี้ เผื่อมันออกในคะแนนลัคกี้ครับ มาปิดอีเวนต์เรียบร้อยครับโอ้โหกว่าจะปิดได้หมดไปเท่าไหร่แล้ววะ ตอนแรกผมมีเพชรอยู่ประมาณ19,000 เท่าไหร่วะ 19,800 ใช่ไหม ประมาณนี้แหละถ้าผมจำไม่ผิดนะ13285 13285นะครับ โอเคตอนนี้เราหมดไปประมาณ 6,500 เพชรครับทุ่นๆครับ 6,500 เพชรทุ่นๆก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับอีเวนต์นี้นะครับ คุ้มอยู่ ตอนที่ผมสุ่มในคลิปนี้นี่ผมสุ่มได้แบตเตอรี่ A บวกมา2ชิ้นครับ ก็เท่ากับว่าเราลดวัตถุดิบ ในการหา GA ลงประมาณ เท่าไหร่วะประมาณ6ชิ้นเลยนะก็ถือว่าเยอะอยู่ครับโอเคแลกไปเลย เดี๋ยวขอแลกนี้ไปก่อนครับ ปึ๊บ อย่าลืมครับอย่าเพิ่งไปแลกกล่องนะครับถ้าแลกกล่องแล้วมันจะหายไปครับกล่องตัวสุ่มที่ข้างล่างนะครับ แลกผิดชีวิตเปลี่ยนนะครับจะบอกให้ มาชิ้นสุดท้าย โอเคมาเราก็จะไปรับกันเลย ปึ๊บ2ชิ้น3ชิ้น อ่ะแล้วก็มันก็จะมีแสงมาด้วยครับแสงพิเศษครับแสงพิเศษถ้าแลกแล้วมันจะหายไปครับอย่าไปหลงแลกนะครับ หมวกไทเทเนียมโอเคมาแลกไปเลย ถ้าใครอยากได้ หมวกสีทองครับ แต่ว่าเปอร์เซ็นต์มันจะเท่าเดิมนะเปอร์เซ็นต์มันจะเท่าเดิมแค่เปลี่ยนสี skin ใหม่เฉยๆครับก็ อัพอันนี้ให้เป็น S ให้เป็นเวอร์ชัน S บวกครับแล้วก็ไปเติม ในร้านค้าจำกัดครับแพ็กสุดคุ้มครับในราคา29 บาทครับเราถึงจะ แลกหมวกไทเทเนียมสีทองได้นะครับ ถ้าแลกแล้วอันนี้มันจะหายไปครับสองชิ้นนี้มันจะหายไปโอเคเนาะตามนี้เลย เดี๋ยวเราจะไปอัพก่อนครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะในราคา 6,500 ครับถ้าเกินกว่านี้ก็ถือว่าค่อนข้างแพงนะครับสำหรับผมนะ ทั้งหมดอยู่ไหนเอ่ย หมวกไทเทเนียม ถามว่าไอ้หมวกนี้นี่มันนำไปเล่นกับการ์ดใบไหนบ้างครับบอกเลยนะครับว่าสามารถ นำไปเล่นกับการ์ด เกือบจะทุกใบเลยครับ ยกเว้นว่าการ์ดใบไหนมันมีหมวกอยู่แล้วเราก็ไม่ต้องใส่หมวกไทเทเนียมให้มันไปนะครับเพราะว่ามันมีหมวกอยู่แล้วเนาะ สำหรับการ์ดใบไหนที่ไม่มีหมวกครับเรา สามารถใส่ได้ทุกตัวเลยนะครับ อยู่ไหนวะผมรับมาแล้วนะเมื่อกี้หรือว่ามันอยู่ในกล่องข้อความอยู่ในนี้ครับA บวกไปเลยครับยัด A บวกไปเลย ไปรองเท้าสีทองแม่งมาบ่อยจัง โอเค แล้วก็มีอีเวนต์การรวมด้วยนะครับอีเวนต์การรวมผมก็ลืมไปเหมือนกันว่ามีอีเวนต์รวมเนาะ สามารถรับสูงสุดถึง จี้หมวกไทเทเนียมได้นะครับเป็นจี้วัตถุดิบของหมวกไทเทเนียม S นะครับอย่าลืมมารวมกันนะครับสำหรับใครที่เพชรหมดก่อนประมาณนี้เนาะ แต่ผมขอแนะนำครับอย่าเอามารวมเลยครับเพราะว่าไอหินนี้นี่มันสามารถสะสมไปเรื่อยครับถ้าเราสะสมครบ30ชิ้นนี่ เราปิดอีเวนต์แน่นอนครับนอกจากว่าเราจะเปิดได้ GS ถ้าดวงดีนะเราเปิดได้ GS เราเปิดได้ GA บวก เราก็จะลดวัตถุดิบในการหาลงนะครับ โอเค ไปอัพต่อครับ หมวกไทเทเนียม ปาบโอ้โหยังไม่เต็มครับ หลังจากคลิปนี้ไปครับรอรับชมการรีวิวได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะลงให้เร็วที่สุดนะครับก็อย่าลืมกดกระดิ่งครับกดติดตามเพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Mangda Channel TV ของเรานะครับ ปาบเรียบร้อยครับ โอเคมาเพิ่มการคุมเต่า53บวก7หลัง turn ที่2แล้วก็โอกาส 80% ป้องกันบังคับย้ายแล้วก็ป้องกันการดักจับครับโอเคมา ไปเอาออกไปหมวกฟ้านี่ใส่หมวกไทเทเนียมให้ไป โอเคมา เรียบร้อยครับ ผมคงจะไม่เติมครับเพราะว่า เปอร์เซ็นต์มันเท่ากันเลยนะครับเปอร์เซ็นต์มันเท่ากันกับสีทองเลยแค่เปลี่ยน skin สีเฉยๆครับ ใครไม่ชอบสีแดงก็ไปเติมครับ29 บาทเองครับโอเค ไว้เจอกันใหม่ครับคลิปรีวิวนะครับสวัสดีครับ